ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว GTA SAN ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ก็อยู่กับช่อง BMK Channel นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะมาประกาศตามหานะครับทีมงานนะครับผมทีมงานของเซิร์ฟสเตฟานโลเพนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมหรือว่าอยากจะเป็นทีมงานของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมนะตอนนี้ต้องการทีมงานจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักเฟซนี้ได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนะครับของเซิร์ฟสเตฟานีนะครับทุกคนก็โอเคนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์สเตฟานีนะครับหรือว่าใครมีความสามารถนะครับ ก็สามารถที่จะทักหาเขาได้เลยนะครับ ทุกคนก็วันนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมสำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องมิวเคกันด้วยนะครับ